นี่ออเก็บเยอมากงแล้วุตก่อนุตก่อนเดียเียวเให้ส่วนมันเก็บก่อนไม่เดี๋ยวนี้ต้องมุดก่อนไอเด็กเขาเนี่ยยกยกท๊อไทยอุไอเด็กเขา้ดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวยกีผมก็มีพี่โอ้โพี่นี่อย่าลงอยู่เลย

nó <laughs> đều đi tám tám tuổi tám nữa tức là nữa đâu mấy ngày đi tuổi